ดอกไม้สีนี้ก็สวยนะคะ FC ดูสิ สีอันนี้สีเหลืองป่ะ สีเหลืองก็สวยดี สวัสดีค่ะ ไหวไหมแม่ดา ก็พอไหวอยู่ค่ะ แม่ดาก็ว่าคิดไม่คิดมากนะ ทำไมมันบานสวยแท้ FC นี่ เสียดายมันสูงเนาะ ถ้ามันเตี้ยๆนะ FC ถ้ามันเตี้ยๆมันก็จะดีนะ มันสูงไป มันต้องได้แหงนเบิ่ง แม่ดาก็ไม่ว่าไม่คิดมากแล้วแต่ว่ามันก็คิดอยู่ในใจ วันนั้นน่ะ วันที่เรามีงานรำช่วงเช้าเนาะวันที่มีงานรำช่วงเช้า ชุดสีชมพู แล้วแม่ดาก็ก่อนจะรำว้าว เห็ดอะไรทำไมมันดอกใหญ่จัง FC โอ้ยเนาะ กำลังจะเล่ามาตื่นเต้นเห็ดนะ ดอกกุหลาบก็สวย ดอกฮอลลี่ฮอกก็สวย นี่ดอกกุหลาบก็สวยนะคะ FC เดี๋ยวนะ มาเจอเห็ดนะคะโอ้ดอกใหญ่คักปาด ถ้าเป็นเห็ดฟางนะ FC เอ้ยเก็บไปป่นก็อิ่มแล้วนี่ พูดถึงก็อยากกินเลยเนาะแต่ว่าเขาว่าอันนี้นะมันเห็ดขี้ควายหลังแตกนะหลังแตกจริง ๆ ดูสิ ดอกบักใหญ่ทอกำปั้น แต่ว่าหลังมันแตกเนาะ นี่ที่มันแก่ยุบไปแล้วนะ FC ที่มันแก่ยุบไปแล้วเนาะแล้วมันขึ้นมาใหม่นะดอกใหญ่กว่าเก่าเลยนะนี่ ดอกใหญ่กว่าเก่าเลยนี่ โอ้ เดี๋ยวมาเล่าต่อนะคะ แล้วแม่ดาก็เพราะว่าแม่ดาเปิดน้ำมาอยู่เนาะแม่ดาก็จะปิดน้ำแล้วก็เปิด ปิดแล้วก็เปิดที่ใหม่นะแล้วแม่ดาไม่รู้ว่าสะดุดอะไรเนาะ ไม่รู้ว่าสะดุดอะไรนะ เล็บเกือบหลุดนะเลือดเต็มเลยนะ แม่ดาก็เหมือนว่ามันมีลางบอกเหตุอะไรสักอย่าง แม่ดาก็เลยคิด กลัวไม่ได้คิดอะไรคิดกลัวเป็นห่วงลูกห่วงหลานห่วงคนทางบ้านกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น และอีกอย่างหนึ่งแม่ดานอนหลับไปก็ฝันเห็นแต่คนเยอะๆ ฝันเห็นคนทางบ้านฝันเห็นคน ก็เลยไม่อยาก กลัว คิดถึงลูกหลาน เป็นห่วง คุณภาษาเดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะคะ อะไรจ๊ะ ฮะ อะไรเนาะจำปา ทางนี้ได้แล้วมาทางนี้ แวบมาทางนี้ ขอทำความสะอาดก่อนนะคะแป๊บนึง อันนั้นไหม หมาอยู่บ้านก็คือเดียวได เวลามันจับได้มันก็จะวิ่งมาให้แม่นี่แหละ เออ แล้วอันหมาอีกตัวหนึ่งนะปุ๊ เข้ามาได้สอนเข้ามาได้อันนั้นมันไหนไปย่างไปเลี้ยงง้อน้ำข่อยนี่ละ บัดนี้มันเห็นเงินแบงค์ร้อยอยู่ข้างถนนบ่ แต่มันไปเอามาแต่สิเริ่มมันสงสัยมันเห็นที่แถวข้างถนนล่ะมันก็ย่างย่างแลนมาแล้วมันขาบมาไหนขาบมาแล้วมาว่างตรงหน้าเขานี่ละเงินแบงค์ร้อยละ เออข่อยว่าคือจบแค่เนาะคือหูจักว่าเป็นเงินสงสัยมันดมเบิ่งกินแล้วมันเลยคล้ายๆคนน่ะเนาะ เออ ป้าดว่ะถ้ามันเห็นเงินแบ่งพันคือสิดีเนาะถ้ามันเห็นเงินแบ่งพันคือสิดีเนาะ
โอ้ยมันคะแนนมันรู้จัก
เอามันหูใด ปากกระจนว่าเอ้าเฮาคือบ่ได้สอนเฮาคือบ่ได้อันนั้นให้มันคือหูจักว่าเป็นเงินมันจะข้ามมาให้เฮา โอ้ยถ้าแม่นได้เฮ็ด YouTube คือสมัยนี้สิโอ้ยปังแล้วคลิปข่อย เออ เวลามันเห็นสัตว์มันได้สัตว์มันก็เอามาขึ้นนี่ล่ะเอามาขึ้นจับปลานี่ล่ะก็แล่นที่รี่ที่รี่มาหาเฮา ขอบคุณนะคะโอ้โห1 ชั่วโมงแล้ว อ้าวจำปา มาอ้อนแม่หิวแล้วก็ไปแล้ว
เขาท่านได้บอก เขาเบิ่งพ่อแม่แล้วอยู่ละมั้ง ก็ยังเจ็บหลังอยู่
หลังก็ยังเจ็บอยู่แต่ว่ายังดีที่กันเนาะ เจ็บหลังอยู่
โมงแล้ว 8 โมง
ไม่ต้องบอกนะนี่น้อยไปเรียนโลกที่ห้องกว้าง มีอะไรบอกแก่
ขอบคุณนะคะ คุณ เช็ดฝุ่นเอาก็พอนะ FC เพราะว่าช่วงหน้านี้มันไม่ลึก
ล่มฝนตกก่อน
ฝนจะตกมั้ยนี่บ่
เมื่อเช้าเราฝนก่อน
จะไม่ลดแตงโมหรอก
ฝนจะตกเดือน 3
นะเราก็ไม่ต้องลดคนที่ตกเรียนจ้ะ
ฝนตกก็เป็นโมง
เออก็จะนำแตงโมกันร้าน
ต่อไปย่าก็จะไม่ได้ไปซื้อแตงโมไกลแล้วนะย่าเนาะ
ไม่ใช่แตงโมไก่ไม่รู้เลย เอง
แตงโมปลูกเองเอามาไหว้องค์ปู่ โอ้ใบไม้เยอะจัง แม่ดาคิดเรื่องของแม่ดาไม่ได้คิดเรื่องอะไรคิดเรื่องแบบบางทีความฝันของแม่ดามันทำให้เราคิดหรือว่าเหตุการณ์ที่บางทีเหมือนจะแจ้งเตือนให้เราว่าจะต้องมีเรื่องนี้เรื่องนี้นะ แม่ดาสังหรณ์ใจแล้วก็กลัวที่สุด คุณภาษาอังกฤษนะคะคุณวันลบ พี่ได้5 1ใบจ้าอุ้ยดีใจด้วยนะคะพี่วันลบนะคะสาธุสาธุโอ้โห ดีใจด้วยค่ะ ดอก คูณสีชมพู บานหรือยังคะบานช้ามากค่ะเดี๋ยวพาไปดูขอมอบกุหลาบดอกนี้นะคะย้อนหลังวันวาเลนไทน์นะคะเพราะว่าวันวาเลนไทน์นั้นหายากมากเลยนะคะไม่ค่อยจะมีดอกไม้สวยเลยนะมีแต่บานแล้วเนาะนะคะขอมอบกุหลาบช่อนี้นะคะ ย้อนหลังวันวาเลนไทน์ก็แล้วกันนะคะส้มนะคะ สวยมากๆเลย ไปเดี๋ยวพาไปดูดอกคูณว่าบานหรือยังแต่ว่ามันบานช้ามากโอ้โห พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ FC พระอาทิตย์ขึ้นแล้วตะวันสายโด่งแล้ว แต่ว่าบรรยากาศครึ้มๆเหมือนฝนใกล้จะตกนะคะเนาะ ดาวเรืองของเราก็ ยังสวยไม่สางนะคะยังสวยดี อันนี้ก็เป็น เสี้ยนฝรั่ง สีขาวอมชมพู อันนี้ก็คือ เฟื่องฟ้าแคระนะคะเขาแคะเขาก็จะออกแบบนี้แหละค่ะเขาก็จะค่อยๆโตไปทีละนิดเนาะ ค่อยๆโตไปทีละนิด กุหลาบพันปีนะคะ ก็ยังบานสวยสดงดงามนะคะ แต่ถ้าวันนี้ไม่เอาน้ำใส่นะคะ รับรองว่าดอกนี้จะยุบไปแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าจะโดนแดดเนาะ โดนแดดเขาต้องอยู่ในความชื้นความเย็นตลอด เดี๋ยวพาไปดูดอกคูณนะคะ ว่าบานหรือยังนะคะ เขาจะค่อยๆบานไปทีละนิดเนาะ ยังไม่บานเลยค่ะ ยังตูมๆอยู่เลย อะไรเนาะนี่ กว่าจะบานก็ใช้เวลานานพอสมควรอยู่ อะไรจำปา แม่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  เดี๋ยวแม่เปิดประตูก่อนนะ